10จานละ100แยกเป็นสัดส่วนให้เลยนะ ไม่มี <laughs> ไก่90 100 110สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วสำหรับ EP นี้พ่อบ้าน YouTube จะพามาเดินตลาด คลองเตยนะฮะตลาดเช้า ตลาดเช้าคลองเตยนะฮะ ตลาดคลองเตยยามเช้า พ่อบ้าน YouTube มาประมาณ7 โมงนะ มาถึงประมาณ7 โมง กุ้งก็มีนะฮะกุ้ง โอ้ทองมันเริ่มเลย กระเพาะหมู อันนี้อยู่ในช่วงที่เก็บร้านและเปิดร้านนะ นี่จะเป็นปลา อันนี้กระเพาะก็มีนะ ไอ้ทูนบอกว่าโลละ40 บาท
สวยเลยไปใช้ไหลเบอร์เลยพี่ใช้ไหลเบอร์เลยมานี่พี่สองถุง แค่นี้แล้ว2 ถุง260มานะ เอากิโลดีจ้าตัวใหญ่ๆเลย ไปเลย ใหญ่ใหญ่เนี่ย เอากิโลนี้เอาแบบไหน ตัวเล็กตัวใหญ่แล้วหนึ่งไหมตัวสองตัวก็ได้
อันนี้จะเป็นอาหารทะเลนะ เอากระเพาะมันนะ เนี่ยโล60 บาทเนี่ย
เอาเลยบอก
80
เอาไหมล่ะ
ไม่เป็นไร โอ้ มันต้องประมาณ ใช่ เอาดิ อันนี้เท่าไหร่
ถามพี่เขาดิมาขายอยู่
อันนี้โลละ90ใหญ่อยู่นะ
ดูได้หลายร้าน
โล90ใช่ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
ร้านปิดบางร้านก็ยังเปิด มันเปิดร้านหนึ่งปิดเนี่ย
เราไปจ้าก่อนนะจ๊ะ ดีแล้วหันมาเจอ
นี่เช้า กระเพาะหมู อันนี้ร้านนี้เพิ่งเปิดนะ ตอนกลางคืนก็จะเก็บไป เนี่ยเพิ่งตั้งร้าน นี่จะเป็นร้านตอนกลางวันแล้วนะ ปลาก็มีนะ ปลาหัวปลา ไก่ อันนี้เป็นไส้ไก่ก็มีนะโลละ80แยกเป็นสัดส่วนให้เลยนะ มัน อันนี้จะเป็นโซน ทางฝั่งผักนะ เหรอ ไปไหนแล้ว อันนี้จะเป็นขายไก่ฮะ ขายไก่เป็นตัว มันมีหมูมีไส้หมูนะ60นี่ไก่บ้าน ต้อง นี่ <laughs> ไก่90 100 110มีให้เลือกนะ จะไปดูโซนผักไหม
โซนผักเราไปดูโซนผัก มันใส่น้ำตาลหรือเปล่ามันไม่หวานไปหรือว่าเธอชอบแบบนี้
แบบนี้แหละฮะ
ร้านไม่ใช่ร้านตรงนี้ ไม่ตั้งเลยเธอ
เหรอ
ความกลัว
จะเอาแบบไหน แบบนี้
ไปทำ
กำลังมาเลยพี่
น้ำพริก
ได้กิโลแล้ว
เท่าไหร่อะคะ
มาดูก่อนได้เลยครับดูก่อนได้เลย
เอาอะไรจ้าอะไรจ้าคุ้มไหมจ้าหมึกไหมจ้าทางนี้ได้เลยเข้ามาทางนี้ได้เลยพี่เข้ามาทางนี้ได้เลยน้องอยู่ทางนี้นะจ๊ะ น้องอยู่ทางนี้จ้าพี่น้องอยู่ทางนี้
นี่120
ดูก่อนได้พี่จ๋ามาใหม่ๆเลยพี่
จานละ100
มาใหม่ๆเร็ว
พี่หาอะไรคะคุ้มไหมคะ200 2พี่จะสวยเลยพี่คุ้มไหมจ้าหมึกไหมจ้า
เหรอ อันนั้นสวยนะ
เท่าไหร่คะ360จ้า ได้เลยค่ะ
จะเป็นโซน อะไรไม่รู้เห็นขายผักน่าจะเป็นโซนผัก เดี๋ยวกลับมาซื้อ อะไรวุ้นเส้นนะอย่างเนี่ยเขาเรียกอะไรไม่รู้ กระเพาะโลละ80มันก็มีทุกร้านนะเธอ
เดี๋ยวกลับบ้านชวนมาซื้อ
หยิบเลยจ้าหยิบเลยจ้า เอาอะไรครับ
เอาไหมนะ
อันนี้คืออะไร
ผักพาย
ขนมจีนเหรอกินไหม
ไม่กิน ดูขนม ปลาหมึกก็มีนะเป็นของแห้ง สด ใช่ไหม ใช่ มันก็เป็นของใช้ อาหารพม่า นี่ข้าว ขนมใบบัว
ขนมที่เธอชอบ
เออใบบัว
ที่ชอบกินแตงโม
มหานาคล่ะ
เออมันจะสู้ของเธอได้ไหม โรตี
ไหน สายไหมเนี่ย เนี่ยโรตีสายไหม เสร็จ เออ อย่างนี้เลยนะเป็นแผ่นเป็นแผ่นอย่างนี้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อบ้าน YouTube ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้านะฮะ ไอ้ตรงนี้ก็มี เจอกัน EP หน้านะครับ